สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาโหลด ไอ ดี เอ็ม แบบ Playlist กัน ขั้นตอนแรกเราเปิด Playlist ที่เราต้องการ จากนั้นก๊อปที่อยู่ของ Playlist นั้น แล้วมาเปิดเว็บที่เราเตรียมเอาไว้ เปิดในโหมด Playlist และก๊อปที่อยู่ Playlist นั้นมาวางไว้ที่ช่อง เลือกความละเอียดภาพได้ที่นี่ ก๊อปด้านล่างทั้งหมด แล้วเปิด ไอ ดี เอ็ม เปิดภารกิจ เพิ่มการดาวน์โหลดจากคลิปบอร์ด สร้างปลายทางที่เราจะเก็บเอาไว้ จากนั้นเลือกไฟล์ทั้งหมด กดตกลง เลือกอันที่สอง ตกลง แค่นี้เราก็โหลดได้ทีเดียว โดยที่ไม่ต้องมาโหลดทีละไฟล์ให้ยุ่งยาก สบาย